ลูกชายเจ้าแหม เป็นจั่งใดก่อซุมื้อนี่ พ่อใหญ่พงษ์
มึงเว้ากับโทรศัพท์บ่
<laughs> แต่กี้ว่าเป็นผู้หนึ่งล่ะติ ไอ้พงษ์
ฮะ
แต่กี้ก็ว่าเป็นผู้หนึ่งล่ะติ ไอ้พงษ์
เออ
ซุมื้อเป็นจั่งใด
เหล้าบ่กินยาบ่สูบอยู่นี่
เป็นจั่งใด
เสียคนแล้ว
<laughs> เสียแฮงคักบ่
ออกจนว่าบ้านเมืองเพิ่นได้ว่า
เออ
โอ้ย ลูกแม่สุนก็จะมาดีแท้
เออ
เหล้าบ่กินยาบ่สูบ
เออ
มีแต่ได้เงินก็ฝากมาให้แม่
เออ
แต่กี้กูบ่ขาดคักปานนี้
เมื่อเป็นจั่งใด เป็นจั่งใด
ก็บักอึ่งบักพงแน่ ฝาก
เออ
เดี๋ยวนี้ได้ 10 บาท 10 บาทฝากลงท้องหมด
ไอ้พงษ์อ่ะ
เออ ไผคือกัน
ฝากลงท้องหมด แทนที่สิมาให้แม่
โอ้ ก็ว่ามันคนผู้หนึ่งละ จนคนได้เว้าละไป
เออ
ลูกแม่สุนแม่ เหล้าก็บ่กินยาแม่สูบ
เออ
บักพงก็จะมาดีแท้เขา
เออ
บัดเว้าไปได้คน
เออ
บัดเดี๋ยวนี้โอ้ย เขาถือโอเลย
โอ้ ติ
โอ้ละนอนแล้วล่ะ
<laughs>